วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องใช้เอกสารอะไรบ้างในการสมัครเรียนในประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่สมัครเรียนไปแล้วเนี่ยก็จะได้ ซี โอ อี มาเพื่อที่จะนำไปใช้ในการ submit application ของ student visa นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นเรื่องของพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็ วุฒิการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือว่าเป็นที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยเราอาจจะใช้เป็น transcript ที่มาจาก มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนนะคะ แล้วก็ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวของ ซี โอ อี หรือว่าประกาศนียบัตรหรือเราเรียกว่า Certificate นะคะ ตอนเวลาเราจบคอร์สอะค่ะ เขาก็จะให้ประกาศนียบัตรมานะคะ และนอกเหนือจากเอกสาร สอง อย่างนี้เนี่ยทางโรงเรียนนะคะ บางโรงเรียนเขาก็ออกอาจจะขอเอกสารเพิ่มเติมอย่างเช่นนะคะ คะแนนผลภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ bank statement นะคะ หรือว่าจะเป็นเขาอาจจะให้เราเขียนจดหมายแนะนำตัว ว่าเราจะใช้นำคอร์สที่เราจะเรียนเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรที่เมืองไทยเวลาเราเรียนจบนะคะ